กบยางนะครับ ค่าย NicecFrog นะครับ ตรงนี้เราจะมาเทสกันนะครับ หมายนี้มันเป็น หมายน้ำคลองแถวบ้านครับ หรือว่าจะโดนไหมนะครับ น้ำหนักนี้ ใบพัดตีน้ำดีมากเลยนะฮะ น้ำมันค่อนข้างจะแดงนะครับ เพราะว่าฝนตกหน่อย ตอนนี้เรา เทสเจ้าตัวนี้อยู่นะครับ กบยาง NicecFrog นะครับ เมื่อกี้กัดทีหนึ่งแล้วครับ กัดแล้วคาย กัดแล้วกัดปุ๊บแล้วโดดเลยนะฮะ เดี๋ยวเอาไหมนะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องนะ โอเค ดังตุ๊บ โอ้ อะไรวะ กัดแล้ว อะไรเนี่ย ติดอะไรเนี่ย โห กัดแล้วนะ เหมือนมันกัดแล้วมันปล่อยนะ เหมือน โอ้โห ดูดิ มันยังไม่ทันอมนะ มันกัด เหมือนมันไล่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวโดน สองทีแล้วนะ ตัวนี้ แสดงว่าดุมาก โอ้ ลกๆนิดนึงนะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ได้ตัวแล้ว นี่ไงครับ มาแล้ว ไซส์ประมาณขีดสองขีดนะ เต็มปากเลยนะครับ กบยาง NiceFrog ครับ เดี๋ยวตัวนี้เราปล่อยกันนะฮะ ตัวมันใหญ่มาก โอ้ เต็มเบ้าตาเลยนะ อือหือ ดูนะ เต็มเต็มปาก โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยนะฮะ น่ามีตัวมากมาก นี่ครับลงโอ เค ลุยครับ งู เรียบร้อยว่าแล้วมีตัวจริงๆครับอือหือ กัดปุ๊บวัดเลยนะ ไซส์พอๆกับตัวกี้เลยฮะแต่ตัวนี้จะดูอ้วนกว่านิดนึงนะ นี่ ไซส์สวยเลยฮะตัวนี้ กบยาง NiceFrog นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวปลด ปล่อยนะ วันนี้ไม่ได้เอาที่เก็บปลามานะฮะ ปลดปล่อยทุกตัวเลย โอเคครับ มันชอบอยู่ที่รกๆแบบนี้นะ น่าจะ จบทริปของวันนี้แล้วนะ ก็ เรามาเทส เหยื่อกบยางในฟอกนะครับ ก็ถือว่า ทำหน้าที่ได้ดีนะฮะ กันสวะได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะ วันนี้นะโดนปลาช่อนไปสองตัวนะครับ ไซส์ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ ประมาณสองขีด ขีดสองขีดนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นหมายน้ำตื้นแล้วก็น้ำแห้งด้วย ก็เอาเป็นว่า ยังไงก็ ใครสนใจเหยื่อกบยางในฟอกนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ด้านล่างนะครับของ น้าไนท์นะครับ คนทำเหยื่อกบยางนะ เกือบกบยางนี้ก็เขาทำเองเลยนะครับ เป็นกบยาง handmade นะครับ สั่งสีได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดเปิดรับกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับให้กับช่อง Reel Steez Fishing ด้วยนะครับ